ครับ
เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เดินพรมแดงด้วยกันยังไงบ้างคะ
ใช่ครับผมงานแรกเลยฮะ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
งานแรกเลยครับ
ตื่นเต้นมากครับผมมือเย็นไปหมดแล้วเนี่ยพี่
เออ ถือเป็นการ opening
เออมันเหมือนเป็นการแจ้งเกิดเนาะวันนี้เป็นเวทีแจ้ง
เออ
ใช่ครับผมใช่ฮะ
เกิด ทำไม
มา
ทำไมเราดูเหมือนมือ
ผมพร้อมแล้วพี่
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธให้กำลังใจน้องยังไงบ้าง
ไม่ถูก
ก็คอยแบบ คอยบอกว่า เอ้ย อย่าตื่นเต้นทำตัวตามสบาย relax ครับผม
ด้วยความที่เขาเคยทำมาก่อนเนี่ยเขาผ่านงานมาก่อนนะ
อะอย่างตัวเอิร์ธเองแบบน่าจะเชี่ยวชาญเรื่องแบบเออการแบบตอบสื่อหรือการอะไรอย่างเงี้ยมี train ไหมคะส่วนตัว
ครับ อ๋อ ก็แนะนำเขาได้บ้างครับผม
เออ
เออ
อ่ะแต่พูด
เขาก็ตื่นเต้นตลอดเวลาไปงานไปงานนู้นงานนี้เขาก็แบบพี่เอิร์ธทำยังไงดีทำยังไงดี
ไม่แต่พี่เอิร์ธมือเย็นกว่านะตอนเนี้ย
พี่มือ
มือเย็น
เอออ่ะแต่คู่เราเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แบบ
ครับ
ถูกจับตามอง
แค่เออแค่ปล่อยแค่ปล่อย teaser ออกมาก็แบบคนก็รอติดตามแล้วอะไรแบบเนี้ย
อ๋อครับผม ครับ ครับก็
อืม
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับที่ทุกคนแบบให้ความให้ความสนใจเราสองคนใช่ครับผม
ใช่ครับ
เออ
จริงๆมันกดดันมาพอคนจับตามองมากๆอ่ะ
ใช่ครับพี่กดดันมาก
ดีใจไหมเห็น feedback ดี
กดดัน
ดีใจครับ
ตั้งแต่ปล่อย teaser ออกมาเลย
ดีใจดีใจมากว่าแบบ
ดีใจมาก
อืม
ผมว่ามันเกินคาดมากใช่ไหม
แบบ ใช่เกินคาดกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกอะไรเงี้ยแบบแฮชแท็กใน
จริง
Twitter หรือว่าคนพูดถึงเนี้ยมันเยอะกว่าที่เราคิดไว้
เยอะครับ
เหมือนว่าจริงๆแล้วนิยายเรื่องเนี้ยก็ค่อนข้างแบบ
มาก
มีแฟนๆเยอะเหมือนกันตอนที่รู้ว่าเราต้องมาเล่นเรากดดัน
ๆผมผมกลัวตอนอะไรอะตอนปล่อย teaser มากผมกดดันมากกลัวแบบเราจะอาจจะไม่เหมาะกับบทหรือหรือเราเล่นได้ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือตอนแรกที่เขาถ่าย teaser อ่ะเขาไม่ได้นอนเลยทั้งวัน
คือผมไม่ได้นอนเลยพี่ทั้งก่อน
ทั้งคืนเลยไม่ได้นอน
ใช่เพราะเห็นบอกบินตั้งแต่เช้า
ก่อนที่จะไปถ่ายอะมันมันตื่นเต้นอะมันแบบมันเป็นงานแรกที่เราแบบงานแสดงงานแรกของเราที่แบบ
ใช่
เออ
เราไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ย
เออ
เราก็เลยแบบตื่นเต้นกดดันอะไรเงี้ยฮะ
พอภาพมันออกมาเป็นไงบ้างคะถูกใจ
ก็ก็ดีใจที่เออก็ก็ยังได้อยู่อะไรเงี้ยไม่เออผมไม่รู้คนอื่นคิดไงแต่ผมก็ว่าแบบ
เราได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะ
อะไรนะพี่ไม่ได้
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
อ๋ออ๋อเหรอโอเค
ได้อยู่แล้วอ่ะเราเราเห็นการแสดงน้องเป็นไงบ้าง
ครับ
มือไม่ต้องเลย
คะ
คือน้องแบบเกินคาดผมมากๆ เพราะทุกคนชมกันเป็นเสียงเดียวว่าน้องเล่นเก่ง
เออ เออ
แล้วก็ถึงเป็นงานแรกน้องก็แบบทำทำได้ดีมากเลยครับ จริง ๆ อันนี้เรื่องจริง
เออ
จริง
เออ
คือเขาไม่มั่นใจในตัวเอง
เออ
คือทุกคนคือ
เออ
คอยแบบ pick up น้องเขาตลอด ครับแต่จริงๆแล้ว เล่นดีครับ
ซึ่ง
ครับ
เออ
ซึ่งน้องมาถึงก็เจอดราม่าเลยไงเรา
ผม ใช่พี่แบบพอมาถึงเรื่องแรกมันก็แบบดราม่าหนักเลย แล้วแบบไปแบบอะไรอ่ะถ่ายวันเดียวแล้วก็ซีนสุดท้ายก็คือซีนร้องไห้อะไรเงี้ยแล้วแบบยังไงดีอะยังไงดีอะใช่ครับแต่สุดท้ายมันก็ก็ทำได้
ซึ่งในเรื่องเขาจะ รับบทหนักกว่าผม คือทั้งร้องไห้
ใช่
ทั้งดราม่า ทั้งแบบบู๊อันเนี้ย คือต้องต้อง
เหมือนทำหมดเลยอ่ะ
เออเออรับรับรับมือกับแฮชแท็ก
อ่าแต่ว่าพอ
เอิร์ธมิกต้องเอิร์ธมิกเนาะหรือมิกเอิร์ธเอิร์ธมิก
เอิร์ธมิกครับ
มันมีแฮชแท็กอะไรบ้างอ่ะ
เออแฮชแท็กมีแฮชแท็กอะไรบ้างคะ
แฮชแท็ก
เอิร์ธเอิร์ธมิกอ่ะเอิร์ธมิกใช่ฮะ
เอิร์ธมิกครับผม
เริ่มเริ่มเริ่มมาแล้วกระแสก็เริ่มมาแล้ว
เริ่มมาครับ เห็นในทวิตเตอร์ก็
ก็ก็มีบ้างใช่ฮะ
มีคนพูดถึงครับผม แล้วก็
retweet กันทุกนาทีทุกชั่วโมงไหมคะหรือยังไง
ไม่ถึงขนาดนั้น
โอ้ยไม่ถึง
เออ
ครับ
ขนาดนั้นครับผม
อย่างเช่นเราลงรูปด้วยกันหรือว่าลง
แต่
ไอ จี Story อะไรอย่างเงี้ยก็มีคนพูดถึงครับ
เออถึงจะขึ้นมาทีนึงครับ
เราคาดหวังกับซีรีส์ครั้งนี้ยังไงบ้างครับกับคู่เรา
ก็คาดหวังนะครับคือคาดหวังไม่ได้หมายความว่าแบบอยากให้มันดังหรือว่ามันอยากให้อะไรแต่แบบคาดหวังว่าเฮ้ยเราจะทำได้ในหน้าที่ในในการงานเนี้ย แบบเป็นวิชาชีพเนี้ยที่เราแบบเราอุตส่าห์ลองลองโดดมาทำแล้วอะเราอยากที่แบบทำให้มันเต็มที่ให้มันแบบประสบความสำเร็จในมุมของเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เตรียมตัวรับมือกับกระแสเปรียบเทียบต่างๆที่กำลังจะตามมาหรือยังครับ
เอ่อครับผมก็ <laughs> ครับผมคิดไว้แล้วฮะว่า แต่ว่ามันก็คือผลลัพธ์ที่เราทำเองเออเราก็ไม่ได้ อะไรมากฮะ
คือถ้าเราทำให้มันดีมันก็ดี
ใช่ใช่ถ้ารู้สึกว่าเราเต็มที่กับมันแล้วเราก็จะไม่เสียใจกับมันไง
ใช่ เต็มที่ครับ
ครับผม
อะอย่างตัวเอิร์ธเองรู้ใช่ไหมว่าก่อนอันเนี้ยคือเหมือนบทบทมันถูกเปลี่ยน
มีดราม่า
อ๋อครับ
เออยังไงคะมันเปลี่ยนยังไงบ้าง
ก็ ที่เราเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าให้มันเข้ากับบริบทแล้วก็สถานที่แล้วก็ในเนื้อเรื่องมากขึ้นในในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นอยู่ในป่าใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
เราก็เลยเปลี่ยนบทเป็นอีกแบบหนึ่งซะเลยอะไรเงี้ยครับ
ใช่
อย่าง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 แฟนนิยายเขาบอกว่าอาจจะเสียอรรถรสตรงนี้เราได้คุยกันไหม
อะไรนะครับ
แฟน
แฟนนิยาย
แฟนนิยาย
นิยาย
อาจจะ
เขาบอก
อาจจะ
ไม่เสียอรรถรส
เสียอรรถรส
อ๋ออยากให้ลองอยากให้ทุกคนลองเปิดใจ
ใช่ครับ
ในบริบทใหม่มากกว่า
แต่มันก็มีดราม่าถกเถียงกันในแบบว่าโลกโซเชียลเลยว่ามันอาจจะแบบว่าไม่ไม่ดีเหมือนในนิยายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
ครับ
มันคล้ายๆกันครับ
มันคล้ายๆกัน
เออในแต่แค่เปลี่ยนบริบทเปลี่ยน character
ให้มันดูเหมาะสมมากขึ้นใช่ฮะ
เหมาะสม
แต่เหมือนว่าพอ teaser มันออกไปแล้วคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงเพิ่งเพิ่งจะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
อืม
มันเป็นเรื่องของความเหมาะสมด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ผมคิดว่าครับ
แสดงว่ายืนยันว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่แค่
เหมือนเดิมครับ
เดิมเหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิม
พล็อตเรื่องเหมือนเดิมครับ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงฮะ
คือเปลี่ยนแค่ตัว
มันต้องเวิร์กช็อป
มีมีอย่างที่เปลี่ยนแปลงคือสนุกมากๆครับเรื่องนี้
โอ้โห
แน่นอน
ยังอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดเฮ้ย
<laughs> จริง
อย่าเพิ่งพูด
หลายคนก็จับตาเรื่องเออฉาก love scene ว่ามันจะแบบยังไงในป่ายังไงเสียงจิ้งหรีดร้องแล้ว
อ๋อ ต้องรอดูในเรื่องครับ
เออซีนซีนวิ่งเข้าป่าทางด้านหลังยังมีอยู่ไหม
จริง <laughs> มีครับ
เออ
มี
แปลว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมเนอะ
เฮ้ยไม่ spoil ดีกว่าไม่ spoil ทุกคนต้องรอดูแล้วกันครับผม
เหมือนเดิมครับไม่ spoil พอแล้วพอแล้ว
และอีกอีกหนึ่ง
อ่ะเริ่มเริ่มถ่ายทำหรือเริ่มอะไรหรือยัง
คือคือ love คือ love scene มันจะเกิดกลางป่าดงดิบอย่างนี้เลยเหรอหรือยังไงเอ่ย
อาจจะมีครับอาจจะมีเออเราเล่นเราเล่น
แต่เรื่องเราอ่ะจะเน้นไปที่แบบว่าเป็นการดูแลซึ่งกันและกันมากกว่าเออใช่
ใช่ครับ เน้นแบบความสัมพันธ์ที่แบบ มันไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่หวือหวาเท่าไหร่
เออมันไม่หวือหวาเหมือนแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรเงี้ย
เหมือนแบบ ง่ายๆคือเหมือนพี่ชายดูแลน้องชายแต่
อืมขอนไม้โคตรหิน
มันมีมากกว่าพี่ชายน้องชาย
ใช่ครับผม
มันมีสิ่งที่ต้องทำมากกว่าพี่ชายน้องชาย่
ใช
ก็ต้องรอดูว่า
ขอนไม้โคตรหิน
ความรู้สึก
อะไรคืออะไร
เออไอ้หลายคนมองว่าเออมันต้องเลื่อนไป
ครับผม
on air ปีหน้าจริงๆมันต้อง on air ปลายปีนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าตอนแรกเรากำหนดมาเปิดกล้องไปเดือนที่แล้ว
ใช่ครับ
อ่า
แต่อันเนี้ยมันเหมือน หน้าฝนด้วยแล้วก็แล้วก็ location ด้วย
จริงจริงๆตอนแรกมันมีมันมีก่อนหน้านี้อีก เออก่อนหน้านี้ที่ติดโควิดไง
ก็เลยเปลี่ยน
อย่า
อ๋อ
เออใช่
ตีกัน
ด้วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าตีกัน
มันมีมันมันมีการ
ด้วย
อย่าตีกัน
เลื่อนสองรอบครับมีการเลื่อน
อ๋อด้วยครับ
เออ
สองรอบ
เออ
มันเกี่ยวกับการที่ถูกเปลี่ยนบทด้วยหรือเปล่าคะที่ทำให้การ on air มันถูกเลื่อนออกไป
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่
ไม่
ไม่เกี่ยวเลยฮะไม่
เกี่ยวนะครับเพราะว่า
เกี่ยว
เกี่ยวเลยฮะ
ผู้กำกับแล้วก็ทีมเขียนบทเนี่ยเขาเขาคิดมาอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
ครับผม
อืมอืม
แปลว่าคือต้องต้องเลื่อนออกไปเป็นนานแค่ไหน จากตอนแรกพฤศจิกา
ไปถึงกำหนดฉายใช่ไหมครับ
เออ
นี่คือ on air ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อาจจะเป็นต้นปีหน้าเลยครับ
ใช่ครับคิดว่าเราเป็นปีหน้า
อะอย่างล่าสุดไปถ่ายกันแล้วก็ยางระบงระเบิดอะไรไงฮะนี้
อ๋อไปไปดูไปดู
ใช่ไหม
location นะทีมงานไปดู location ใช่ครับ
รางระเบิด
ระเบิดนะ
ถือว่าเป็นรางที่ดีแล้วกันครับ <laughs> ใช่ครับ
มันจะได้เปรี้ยง
เออฮะ
ผู้จัดการนั่งไปด้วยเหรอคะยางรถแตก
เออเออ
ครับ
เอาฝากฝากหน่อยฝากหน่อย
เอาฝากฝากเอออดใจรออีกนิดนึง
ครับผมก็อ่ะพี่เอิร์ธพูดก่อนนะเพื่อน
ครับก็ฝากเอิร์ธกับมิกด้วยนะครับผมนิทานพันดาวครับ on air ปีหน้าครับผมต้นปีหน้าได้ดูกันแน่นอนครับแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องผมด้วยนะฮะ
ครับผมเอ้ยเราให้กำลังใจทั้งคู่ดีกว่าครับผมเป็นกำลังใจให้พวกผมสองคนนะครับที่
<laughs>
จะเล่นเรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมนิทานพันดาวครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อีกประเด็น